พี่น้อง มาเฮ็ดใส่อันนี้ปอเปี๊ยะ ใส่ปอเปี๊ยะพี่น้อง ห่อปอเปี๊ยะ กำลังห่อปอเปี๊ยะนะคะ แผ่นปอเปี๊ยะเอายี่ห้อใด เบิ่ง นี่ยี่ห้อนี่ให้พี่น้องเบิ่ง แช่แข็ง แช่แข็งนะคะ เดี๋ยว แบบแช่แข็ง แผ่นปอเปี๊ยะ 40 อัน มีแบบใหญ่พร้อม อันนี้เอาไข่ ไข่นี่มาปิด ปิดห่อ นี่คือไข่นะคะ เอาให้เด็กๆ กิน ทำงานไปพร้อม <laughs> นี่แหละ ชีวิตครีเอเตอร์ มาพี่น้อง เฮ็ดแล้วบัดนี้ก็สิทอดเด้อบัดนี้ ให้เด็กน้อยกินมื้อแลง มีแขกฝรั่งมาเก้าคน จัดการมื้อแลง พี่น้องจ้า เฮ็ดปอเปี๊ยะแล้วก็มาทอดหั่นตั๊ว แฮปปี้ สุขสันต์วันฮาโลวีนให้เด็กน้อยกิน นี่ ทอดไก่พร้อม ทอดไก่ด้วย ผัดอันนั้นพร้อม ผัดข้าวพร้อม นี่ อันนี้ซอส อัน ซอสปอเปี๊ยะ นี่แหละ ห่อได้แล้ว เป็นจั่งซี้ มาเด้อ มาเด้อ มากินนำกัน กินแล้วทอดไก่ เหลืองมันหุยดีเนาะ แซ่บกว่าไก่ KFC พุ้นเด้นี่ กรอบๆ เฮาห่อแน่นมันก็ทอดมันก็บ่แตกนี่นะ สิเอาไปเสิร์ฟ พนักงานเสิร์ฟเป็นที่หา เสิร์ฟดีดี มาเด้อ มาเด้อ มาเด้อ